กับไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามากันที่ร้านของ พี่ปุ้มนะคะ มาดามปุ้มนะคะ ชื่อร้านไก่ไทยนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดนะคะ ก็เลยนิมนต์หลวงพี่ท่านมานะคะ เพื่อมาฉันเพลนะคะต้อยทำอะไร ต้อยตำส้มตำโอ้ยน่าทานมากเลยโอ้นี่หม้อแกงค่ะ อันนี้เรามีโอ้ขนม น่าทานมากเลยน่าทานมาก นี่วันเกิดมาดามมาดามสวยมากนะคะ มีของขวัญให้มาดามด้วยไม่มีดอกไม้แต่ให้อันนี้น่ามาดามน่าจะชอบมากกว่า
โอ้ยขอบคุณ ดีกว่าดอกไม้ค่ะดอกไม้เป็นบ้าน
ค่ะ ค่ะมี
นะคะ
ชั่วโมงนวดให้เจ้าให้มาดามด้วย
รักกันรัก อีชอบ
แล้วก็ร่วมบุญด้วยวันนี้
สาธุสาธุ
สาธุสาธุค่ะ ดีใจขอให้สวยรวยฉลาดสมปรารถนานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเอาหล่อเหรอเอาอยากหล่อเหรอเอาหล่อหล่อรวยสวยได้หมดเลยแล้วแต่ค่ะบางอารมณ์ก็หล่อบางอารมณ์ก็สวยแล้ว
ที่มา เอาหล่อได้ไหมอ่ะ หล่ออยากหล่อ สาธุ
เอาที่สบายใจ
วันนี้หล่อสีชมพูมากเลย
เรากำลังรอหลวงพี่ท่านฉันเพลนะคะ วันนี้ก็มีนะคะ เพื่อนๆมาร่วมบุญด้วยนะคะ น้องต้อยสวัสดีค่ะ ค่ะน้องต้อยอยู่ที่นี่ที่เมืองนี้ด้วยใช่ไหมคะนี่ก็มาร่วมบุญด้วยวันนี้ มีอะไรจะอวยพร มาดามปุ้มไหมคะ วันนี้วันเกิด
ให้อายุมั่นขวัญยืนต้อยบอก
<laughs>
ก็ขอให้ เขามีสุขภาพแข็งแรงเนาะเพราะว่า
มีผลไม้มีมะกะรองหม้อแกง
นุ้ย จัดให้ลูก
นี่น้องนุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะโอ้โหน้องนุ้ยคนสวยนะคะ วันนี้มาร่วมงานด้วยนะคะ นี้วันเกิดนะคะอวยพรมาดามหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่ปุ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
นี่ นี่
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
อ้ำค่ะ อ้ำเบลเยียมมาเองนะคะ
มาให้น้องทำอะไร
วจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุเขเวอุโภอันเต จะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทานิอุปสมายะอภิญญายสัมพุทธายะอัตถังคิโก Maggo seyyathīdaṃ: sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammā ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye
แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างเบาๆ อย่างนุ่มนวล
Mayaṃ bhante paṃsukūlacīvarāni
Paṃsukūlacīvarāni
saparivārāni
Saparivārāni
bhikkhusaṅghassa
Bhikkhusaṅghassa
oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
Imaṃ vatthaṃ kassāmikaṃ paṃsukūlacīvaraṃ mayhaṃ pāpuṇāti. ผ้าบังสุกุลจีวรอันมีเจ้าของนี้จงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้
Atimisā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogyo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamo
ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ให้ประกอบธุรกิจการงานให้เจริญรุ่งเรือง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ที่ไรสิ่งที่ดีให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่าย ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทอญ
แบบว่าชุดสวยลงครัวเองเลยเหรอคะ
แน่นอนค่ะ นี่นะคะกุ้งเผา
กุ้งเผา เผาจริงๆใช่ไหม
เผาเพราะไฟมันลุก
เค้กวันนี้มีเค้กวันเกิดด้วยนะคะ ของมาดามปุ้มนะคะ นี่ 51 ปีแล้วนะคะ นางยังดูดีอยู่เลยนะ
สวยมาก เดี๋ยวให้ป้า
ค่ะคลิปนี้ปลายฟ้าก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญถวายภัตตาหารพระนะคะ เนื่องในวันเกิดของมาดามปุ้มนะคะ ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขสวยรวยแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย